หนุ่มกรรชัยพูดถึงครูตี๋สอนจีบสาวหลังมีประเด็นสอนคบซ้อนเมียน้อย ทำเอาแฮชแท็กครูตี๋จีบสาวพุ่งทะยานติดเทรนด์ในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว หลังมีประเด็นดราม่าไลฟ์โค้ชคนหนึ่งออกมาแชร์ trick พร้อมกับเปิดคอร์สสอนให้กับหนุ่มๆ มีคบซ้อนเมียน้อย สูบเงินและปอกลอกผู้หญิงโดยที่ไม่รู้สึกผิด ถูกวิจารณ์จนสนั่น ล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ได้นำเสนอข่าวดังกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ด้านดร.หมวยอริสราก็ได้ติดตาม ข้างต้นกล่าวแล้วในฐานะผู้หญิง ฟังครูตี๋แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้นะคะ มันขัดกับหลักศีลธรรม จะมีบ้านที่สองได้ยังไง ขณะที่กรรชัยก็บอกว่ามุมผู้ชายเหมือนกันไม่ได้มองหลักอย่างคุณหมวย แต่มองว่าเป็นการเหยียดผู้หญิง จะพยายามบอกตัวเองเป็นเจ้าโลกหรอมันไม่ใช่ เอาตรงๆนะตีหนุ่มก็กระช่อนมาก่อน วิธีของตีเลอะเทอะ เชื่อครูกะปิอย่ามีความคิดแบบนี้ อยากฝากบอกผู้ชายด้วยกันอย่ามีความคิดแบบนี้มันไม่ถูก เราต้องดูมูลค่าผู้หญิงที่ต่ำกว่าเรา เราต้องไปเสนอเท่านี้ทั้งที่เรามีเมียแล้ว เดี๋ยวผู้หญิงจะเข้ามาหา สิ่งที่คุณพูดมันคือการเหยียด คนที่เจ๋งจริงๆเขาไม่พูดหรอก เขาอมภูมิ เขาไม่อวดภูมิ แหมจะมาสอนคนให้จีบสาวมาเป็นเมียน้อย ฝากบอกครูตี๋จากครูกะปิคนจริงเขาต้องอมภูมิ เขาไม่อวดภูมิหรอก เชื่อพ่อ อยู่ดีๆ ในที่ของตัวเองไม่ต้องออกมาสาระจุดๆๆกับคนอื่น สอนแล้วเขาไปทำตามเกิดปัญหาชู้สาวฆ่ากันตายเยอะ สอนต้องอยู่ในวิถีที่ถูกต้อง